สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมีแนวทางฮานอยนะคะ มารวมสี่นอยเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะของวันที่สองค่ะ รวมลาวนะคะ หุ้นดาวโจนส์นะคะ ตอนแรกแอดคิดว่าจะคำนวณไม่ทันนะคะ ก็คิดว่าจะแยกให้นะคะ พอดี ทำรีบทำนะคะ ก็เลยได้มารวมให้เหมือนเดิมนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เมื่อวานแอดไม่ได้ลงให้นะคะ เมื่อวานเนาะไปปฐมนิเทศนะคะ ที่โรงเรียนน้องนิปุณนะคะ ช่วง ช่วงเช้านะคะ ถึงเที่ยงเนาะ ก็เลยกลับมานะคะ น้องนิปุณก็ ไป ฝึกว่ายน้ำนะคะ ก็เลยไม่ได้ลงให้ทั้งวันเลยนะคะ เมื่อวานเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยสำหรับใครที่ตามนะคะ ฮานอยของเรานะคะ วันนี้แอดให้เด่นหกเด่นสามเด่นสองนะคะ ชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ชื่นชอบตัวไหนตามตัวนั้นเด้อพี่น้องจ๋าเนาะ วันนี้แอดติดเลขเบิ้ลให้ด้วยนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยแอดลงให้ก่อนหาหน้านี้นะคะ ก่อนคลิปนี้นะคะ เพื่อนจ๋าใครที่ยังไม่ชมก็ไปรับชมเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าที่เจ็ดหนึ่งนะคะ เลขทูปของเราเนาะ สำหรับฮานอยนะคะ สีนอยก็ถ้าชอบก็จดได้แคปไว้นะคะ ไปกันต่อที่แนวทางต่อไปนะคะ เรา เอช ดี เราสามัคคี เรากาชาดนะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้เลยจ้า ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองนำตัวเด่นไปวิ่งไปรูดนะคะ ไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ หรือว่าหยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ ก็จะมีเสียงแทรกเข้ามาหน่อยเด้อพี่น้องจ๋าน้องนิปุณนั่งดูโทรศัพท์อยู่ข้างๆนะคะ ระวังหกกับหัวเป็นเก้าด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ เรา เอช ดี เราสามัคคีเรากาชาดนะคะ จดไว้แคปไว้เลยจ้า มาต่อกันที่แนวทางต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันรอบเช้าเนาะ เราเอ็กซ์ตร้านะคะ เรา วี ไอ พี เราสามัคคี วี ไอ พี และเราสตาร์ วี ไอ พี นะคะ ของวันที่สองเดือนห้านะคะ ระวังหกกับหัวเป็นเก้าด้วยเด้อ ชอบก็นำไปพิจารณาดูหรือว่าไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นดูได้นะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ ย้ำนะคะ ตัวเลขทุกตัวให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไปต่อที่แนวทางต่อไปนะคะ ก็จะเป็นลาวเอ็กซ์ตร้าลาวทีวีลาวสตาร์นะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้เลยจ้า หยิบจับคู่ไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ขอให้มาตัวที่แอดจับคู่ให้เจาะให้เน้นให้เนาะ แอดก็คำนวณตามสูตรนะคะ ไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนเหมือนกันนะคะ แต่ก็อยากจะให้เข้าตัวที่แอดจับคู่ให้เจาะให้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องจ๋าเนาะ ไม่มีใครรู้นะคะว่าแนวทางจะออกตัวไหนนะคะ อ่ะ แนวทางหุ้นดาวโจนส์คืนนี้นะคะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ดาวโจนส์สตาร์ ดาวโจนส์ปกตินะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้เลยจ้า หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้เด้อพี่น้องจ๋าเนาะ แต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า